สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวจังหวัดเชียงใหม่และก็พี่ๆน้องๆทุกๆคนค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่แล้วก็ยังคงมาย้ำนะคะในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยในช่วงของโควิด -19 วันนี้ค่ะ รับประกันเลยว่าตั้งการ์ดแน่นเหมือนเดิม พี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวทางศูนย์การค้าเนี่ยมั่นใจนะคะเรื่องของความสะอาดปลอดภัยนะคะจากทางศูนย์การค้าได้เลย แล้ววันนี้ค่ะ นอกจากในเรื่องของมาตรการที่เรายังคงตั้งการ์ดแน่นแล้วค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะไปช็อปกับบรรดาแบรนด์ดัง ๆ ต่าง ๆ ที่ช่วงนี้สิ้นปีคอลเลกชันใหม่มาเพียบ แล้วก็โปรโมชั่นในแต่ละร้านค้าชั้นนำค่ะ เยอะแยะมากมายแน่นอน แต่วันนี้ต้องบอกกันก่อนนะคะว่าทุกครั้งในการเข้าศูนย์การค้า เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ จะต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลรวมถึงนะคะวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าศูนย์การค้า ซึ่งเรามีมาตรการความปลอดภัยในทุกจุดนะคะป้องกันให้กับลูกค้าทุกท่านแน่นอน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีแมสอยู่ในกระเป๋าด้วยแต่กวางขออนุญาตเลยว่าพาเพื่อนๆเที่ยวในช่วงนี้เนี่ยเพื่อความสะดวกในการพูดแล้วก็การสื่อสารในการใช้เสียงที่ชัดเจน เราขออนุญาตใส่เป็น face shield แต่หลังจากจบภารกิจแน่นอนค่ะ ทุกท่านจะต้องใส่แมสแล้วก็ร่วมมือตามมาตรการความปลอดภัยจากทางศูนย์การค้าถูกต้องทุกกระบวนการแน่นอน เอาเป็นว่าเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้แบรนด์ดังๆมีอะไรบ้างตามกวางมาเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยนอกจากนะคะเพื่อนๆจะได้มาเจอกับบรรดาสินค้าที่จัดราคาพิเศษแล้วคอลเลกชันใหม่นะในช่วงหน้าหนาวนี้เนี่ยโอ้โหแต่ละร้านเนี่ยมาแบบเยอะมากๆนะคะแล้วก็มีโปรดีๆแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันร้านแรกดีกว่า อยู่กันด้านนี้เลยค่ะ ขยับมาอยู่กับร้านแรกกับนาตยาค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยกวางจะพาเพื่อนๆมาฟินกับบรรดาสินค้าแบรนด์ดังๆ ในโซนของชั้นหนึ่งขยับเข้ามาเลยค่ะ และดูแต่ละร้านนะเขาจะมีทั้งแบบตัวของสแกนไทยชนะนะคะ ก่อนเข้าก่อนออกทุกที่นะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ต้องสแกนแล้วก็นี่เลยค่ะ เจลแอลกอฮอล์จุดแรกนะคะนี่เพื่อนๆที่ไม่สะดวกในช่องทางออนไลน์นะคะสำหรับการสแกน QR code เราก็มีเป็นการลงทะเบียนผ่านชื่อนะคะแล้วก็เขียนนะคะให้ครบด้วย แล้วก็วันนี้เนี่ยเรียบร้อยล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วดูสังเกตค่ะ พี่ๆสวัสดีค่ะ พี่ๆน่ารักมากวันนี้มาตรการยังคงแน่นอยู่ แล้วก็คอลเลกชันต่างๆเนี่ยลูกค้าดูนาตยาเนี่ยเขายังคงเน้นนะในช่วงของแบบคริสต์มาสนี้ ก็จะมีเป็นสินค้าเป็นคอลเลกชันเนี่ยอุ้ยน่ารักมากเหมาะเป็นช่วงของขวัญของฝากด้วยกับในช่วงปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็โซนด้านหลังก็มีเดี๋ยวกวางพาเดินอ้อมวนไปดูด้านหน้า เพราะว่าสินค้าที่เป็นคอลเลกชันใหม่ๆในครั้งนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าพี่ๆหลายๆคนนะมาเจอเนี่ยจะต้องชอบจริงๆ เพราะว่าแบบอย่างแบรนด์ของนาตยาเองเนี่ยเขาจะเป็นในเรื่องของแบบการ match กับเสื้อผ้าหรือว่ากับลุคกับไลฟ์สไตล์หรือว่าเป็นของขวัญเนี่ยได้แบบครบทุกลุคทุกวัยจริงๆนะอย่างกวางเนี่ยส่วนตัวเนี่ยก็ใช้เองเป็นกระเป๋าเนี่ยอย่างใบเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอันนี้ดีกว่านี้น่ารักมาก เนี่ยลูกค้าเป็นแบบกระเป๋าถือ อันนี้คือเอาไว้เป็นของขวัญก็ได้นะ หรือว่าใช้แบบเข้า match ได้ง่ายมากเลยน่ารักจริงๆ แล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้ราคาไม่แพงด้วย 195 บาทเท่านั้นเนี่ยใครชอบนะคะกับแบรนด์นารายา แล้วก็วันนี้มีเป็นชุดของขวัญอื่นๆ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้คอลเลคชันใหม่ใช่ไหมคะคอลเลคชันใหม่ด้านหน้านี่จะเป็นแบบคริสต์มาสหน่อย เป็นธีมแบบต้อนรับในช่วงของหน้าหนาวนี้นะคะน่ารักจริงๆแบบโอ้ ราคาไม่แพงด้วยอ่ะคือตอนแรกจริงๆนะเรามาใช่ไหมเราก็จะคิดว่าแบบแบรนด์ดังๆใช่ไหมแล้วก็นาตยาเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ go inter ไปเรียบร้อยแล้วเนาะไปแบบอยู่ขอบคุณมากค่ะอยู่แบบหลายหลายหลายประเทศไปแบบเยอะมากนะคะแต่วันนี้เนี่ยมา ราคาแบบน่ารักอะร้อยนิดๆอย่างเงี้ยแบบกระเป๋าใบเล็กๆก็ไม่ถึงร้อยก็มีด้วยนี่มาดูนี่กันดีกว่าค่ะกับแบรนด์ของ Adidas นี่เหมือนเดิมนะคะเรื่องของความปลอดภัยกรุณาใส่หน้ากากวันนี้ขออนุญาตเป็น face shield นะเราจะได้แบบคุยกันได้ง่ายๆหน่อยนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นแรงๆจากแบรนด์ Adidas มาฝากด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีโปรมาฝากไหมคะพี่วันนี้
ก็จะมีลด 10%นะครับผมจนถึง 40% สูงสุดใช่ครับ
10% โอ้40 เลยเหรอ แล้วเป็นคอลเลกชันใหม่วันนี้มีอะไรฝากเราบ้างคะ
ถ้าเป็นใหม่ก็จะเป็นตัวด้านหน้านี่เลยครับผมจะเป็น Space นะครับผมเป็นเกี่ยวกับอวกาศใหม่เป็นตัวของ
ไหน อ๋อ
Artemis ครับ
สวยจังเลยอันนี้ที่เขากดกันแบบแย่งๆกันใช่ไหมคะรุ่นนี้
อ๋อตัวนี้เป็น NMD เฉยๆครับเป็นตัวธรรมดาปกติครับใช่
อ๋อเป็น NMD วันนี้ครบไซส์อยู่เลยนะคะ
ใช่ครับเพิ่งมาครับเปิดตัวเมื่อวานนี้เอง
เขาเปิดตัวล่าสุดเมื่อวานเลยค่ะวันนี้ใครอยากได้นะ
ก็จะมีชุด
รุ่นใหม่แล้วก็ดิเป็นชุดเป็นเซตเลยอันนี้ก็ร่วมโปรเหมือนกันนะคะหลายๆคอลเลกชันเนี่ยมีตั้งแต่แบบลด10จนถึง 40% ด้วยแล้วก็สังเกตนะเนี่ยวันนี้ช่วงแบบใกล้หน้าหนาวเขาก็จะมีเป็นคอลเลกชันที่เป็นแบบแขนยาวทั้งแบบผ้าล่มออกกำลังกายแล้วก็มีเป็นสเวตเตอร์ด้านในเนี่ยลูกค้าดูข้างหลังเนี่ยผู้หญิงก็มีนะแล้วก็แบบผู้ชายก็มีรองเท้าเข้าใหม่ก็มีลดสูงสุด 40% อยู่ตรงด้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูนิดหนึ่งสำหรับเนี่ยโปรลด 40% ดูสิแต่ละรุ่นไซส์ครบไหมคะ มีอยู่นะยังได้อยู่นะลูกค้าออนไลน์นะต้องรีบเลยตอนนี้นะคะแล้วก็มาช้อปปิ้งแล้วเนี่ยเรียบร้อยปุ๊บนะคะเล็งแบรนด์ไหนเล็งคู่ไหนขอบคุณมากค่ะเล็งคอลเลกชันไหนวันนี้มาลองสวมลองใส่ได้นะคะแต่ว่าอย่าลืมนะก่อนที่จะเข้ามาแล้วก็มาเจอกับแบบว่าแฟชั่นใหม่ๆแบบนี้นะเราก็ต้องมีแบบ ล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วก็เข้าออกทุกครั้งเมื่อกี้กวางไม่ได้จับอะไรนะก็เลยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งมานี้ดีกว่าเมื่อกี้เอาใจทั้งหนุ่มๆแล้วก็สาวๆวันนี้ขอเป็นแบบ feel สาวๆเลยค่ะกับแบรนด์ Charles & Keith แบรนด์นี้เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ตั้งแต่กวางมาเนี่ยต้องตั้งตารอเลยเพราะว่าลดเยอะมากเนี่ยลูกค้าดูโปรโมชั่นลดสูงสุด 50% แล้วก็ยังมีพิเศษสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกด้วยนะคะเนี่ยมีตั้งแต่ Gold เนี่ย on top เพิ่ม 20% แล้วก็ Silver 10% นะคะหรือว่าคลาสสิกคือใครเป็นสมาชิกอันเนี้ยก็สามารถแบบลดตามนี้ได้เลยนะคะใช้ได้ทุกสาขาคือทางศูนย์การค้าก็ใช้ได้ด้วยแล้วก็เหมือนเดิมมาตรการความปลอดภัยมาดูอ่ะพาหนุ่มๆเข้ามาคอลเลกชันเนี่ยอันเนี้ยคือที่เขาโชว์อยู่ข้างหน้าเนี่ยลูกค้าเป็นคอลเลกชันที่ลด 70% คืออย่างน่ารักเลยอ่ะ ดูดิ 70% น่ะดูราคาเหลือ 537 บาท คือราคาเต็มเป็น 2,000 กว่าบาทเลยนะนี่ค่ะรองเท้าใส่ออกงานใส่ทำงานเนี่ยมีหมดเลยโอ้คู่นี้สวยจังเลย เดี๋ยวต้องมาเล็งเป็นแฟชั่นก็มี แล้วก็ดูบรรยากาศด้านในยังคงคึกคักเหมือนเดิมทุกคนต้องใส่แมสนะคะ ทุกครั้งเวลามาช้อปปิ้งกันเนี่ยโซนของกระเป๋าค่ะ Charles & Keith ก็มีลดราคาเยอะมากเฮ้ยดูใบนี้น่ารัก เนี่ย อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันลูกค้าเหลือราคา 1,253 บาทเอง ไม่แพงไม่แพงยิ่งในช่วงแบบยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะ เราแบบมาช็อปของลดราคากันเนี่ยถือว่าเป็นแบบนิพพานมากๆเลยนี่ค่ะมาดูด้านในกันต่อ ก็มีแบบหลากหลายรุ่นที่มาจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยใครที่แบบว่าอยากได้นะสำหรับคอลเลกชันใหม่ล่าสุดก็สามารถสอบถามจากพี่ๆพนักงานทุกคนได้เลย แล้วก็ตอนนี้สังเกตค่ะว่าในร้านเนี่ยคนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ การเว้นระยะนี่ก็สำคัญนะลูกค้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรีบๆพามาดู แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูแบรนด์อื่นกันต่อเลยนะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นจากทาง Charles & Keith นั่นเองนะที่วันนี้กลับมาแล้วก็มีการแบบจัดโปรให้กับลูกค้าที่มาช็อปกันในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะลด 50% แล้วนะคะ วันนี้ใครรออยู่กับโปรโมชั่นจาก Charles & Keith รีบมาได้เลยนะคะ ที่โชว์อยู่เนี่ยอันนี้ราคาพิเศษหมดเลยนะ เหลือราคาเมื่อกี้เห็นคู่นี้ 700 กว่าบาทเองถูกมากเลยค่ะอ่ะมาดูต่อสำหรับแบรนด์ต่อมาอุ้ยนี่แบรนด์ดังเหมือนกัน Superdry กันบ้างค่ะ วันนี้เข้ามาเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงละกันเพราะว่าแฟนคลับของ Superdry เขาก็เยอะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตมาเลือกพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งกันก่อนนะคะ ช่องทางออนไลน์หรือว่าช่องทางแบบใครอยากมาซื้อที่ทางหน้าร้านเนี่ยวันนี้อยากให้มาลองจริงๆ เพราะว่าแบบคอลเลกชันเป็นสเวตเตอร์หน้าหนาว มาเยอะมากมาใหม่แบบเพียบเลย แล้วก็มีโปรไหมคะ Superdry
มีครับผมตอนนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นถ้าเป็น สินค้าใหม่นะครับลูกค้าเป็น
ค่ะ
member ของ Superdry
Member Superdry
ลูกค้าสามารถตัด 10 คะแนนลดได้ 10%
คอลเลกชันใหม่ 10 คะแนนก็คือลดไปเลย 10% อุ้ยเยอะนะ
10% ใช่ครับผม
เท่ากับแบบ 1 คะแนนต่อ 1 แต้มให้ไปเลย
ครับผม
นะคะแล้วก็
แล้วก็จะมีโปรถ้าเป็นไม่ใช่สินค้าใหม่นะครับ
ค่ะ สินค้าไม่ใหม่อยู่ตรงไหนข้างหลัง
ก็ ด้านหลัง
มาดูนิดนึงมาดูนิดนึง
<laughs> ก็คือถ้าเป็นสินค้าทั่วไปก็คือถ้าลูกค้า
มีโปโลมีอะไรด้วย
ซื้อสินค้า 1-2 ชิ้นลด 5% นะครับผมถ้าซื้อ
ค่ะ
3 ชิ้น
1-2 ชิ้นลด 5% และชิ้นที่ 3 อู้สวยจัง
3 ชิ้น ลด 10%
3 ชิ้นลด 10%
ถ้า 4 ชิ้นขึ้นไปลด 20%
เอาเหมาแบบเป็นคอลเลกชันนะ ลดสูงสุด
ได้เลยครับ
20% ด้วย แล้วก็โซนผู้หญิงก็มีขอบคุณมากค่ะ นี่มาพามาดูตรงนี้ต่อเมื่อกี้เป็นแบบคอลเลกชันสเวตเตอร์ ตัวของ accessory เขาอะมีเยอะเหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือคละได้หมดนะ 4 ชิ้นลดเพิ่มเป็น 20% สินค้าใหม่ล่าสุดเนี่ยก็มีโปรโมชั่นเป็นแบบ เอาหักแต้มบัตรต่างๆ หรือว่าเดี๋ยวสอบถามพี่บี้พนักงานเพิ่มเติมได้เลยเนี่ยค่ะคอลเลกชันเห็นไหมก้าหน้าหนาวแล้ว เขาก็จะมีเป็นแบบชุด เป็นแฟชั่นน่ารักน่ารักนะคะต้อนรับหน้าหนาวนี้หมวกน่ารักเนี่ยเห็นไหมมาครบเลยขอบคุณมากค่ะ ต้องรีบฝากนะคะกับโปรโมชั่นจากทางซุปเปอร์ไดนะคะมีลดสูงสุด 20%เลยค่ะ ไปดูต่อดีกว่าสำหรับช่วงนี้เราอยู่กันบริเวณชั้นหนึ่งนะคะก็จะมีแบบแบรนด์ดัง ๆ ต่างๆเนี่ยมาร่วมกันเยอะมาก ต่อมาอยู่ที่Calvin Klein ค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นเลยใกล้จะวันที่ 12 เดือน 12 นี้แล้ว เขาก็มีเป็นโปรโมชั่นลดสูงสุด 30%ให้ แล้วก็มีเป็นคอลเลกชันทั้งหน้าหนาวของผู้ชายในด้านหลังนะคะแล้วก็มีเป็นคอลเลกชันของกางเกงยีน Calvin Klein นี่กางเกงยีนเขาดังนะ และยิ่งสาวๆเนี่ยแบบเป็นชุดเขาเรียกว่าอะไร underwear ลูกค้า แล้วก็เป็นชุดแบบว่ายน้ำเนี่ยอยู่โซนด้านหลังนู่น เดี๋ยวเรามาดูแต่